กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากล ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ และใช้กระบวนการการแข่งขันทางวิชาการขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ใช้เวทีแข่งขันทางวิชาการเป็นสื่อกลาง สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนและเยาวชนรักและสนใจในการเป็นนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักเทคโนโลยี สอง เปิดโอกาสให้นักเรียนจากทุกสังกัดทั่วประเทศ ได้พัฒนาความสามารถทางวิชาการอย่างเต็มตามศักยภาพ และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่เวทีโลก ควบคู่กับการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน สาม สร้างบรรยากาศทางวิชาการในการกระตุ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีกลยุทธ์ดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สู่สากลในสองมิติคือ มิติที่หนึ่ง การขับเคลื่อนการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาผู้เรียน ด้วยการจัดกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ให้สามารถคิดวิเคราะห์เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการพัฒนาครูผู้สอนคณิตศาสตร์ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้ครูผู้สอนสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความเข้มแข็งในสถานศึกษาให้เป็นเครือข่ายแหล่งเรียนรู้ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการพัฒนาหลักสูตร เนื้อหาสาระ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ให้มีความทันสมัย ด้วยการถอดประสบการณ์จากกระบวนการแข่งขันทางวิชาการ การจัดการความรู้และพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้เผยแพร่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มิติที่สอง การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ เป็นการใช้กลยุทธ์กระบวนการแข่งขันทางวิชาการ หรือโอลิมปิกวิชาการ ขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนให้มีความทันสมัยเท่าทันมาตรฐานสากล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเชิญจากกระทรวงและหน่วยงานทางการศึกษาต่างประเทศ ในการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนไทยไปแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยมีเวทีแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเจ้าภาพหลักในการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนไทยไปแข่งขันทางวิชาการดังต่อไปนี้ เวทีแรก การแข่งขันคณิตศาสตร์โลกระดับประถมศึกษา โพเหลียงคุก Primary Mathematics World Contest พี เอ็ม ดับเบิลยู ซี กำหนดการแข่งขันเดือนกรกฎาคมของทุกปี ณ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง โดยมูลนิธิโพเหลียงคุก ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาในฮ่องกง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาโดยตลอด เวทีที่สอง การแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ International Mathematics Competition ไอ เอ็ม ซี แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองกลุ่ม คือ คณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา และคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กำหนดการแข่งขันเดือนกรกฎาคมของทุกปี ประเทศเจ้าภาพจะหมุนเวียนตามความพร้อมของประเทศสมาชิก เวทีที่สาม การแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกเอเชีย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย Southeast Mathematics Olympiad เอส เอ็ม โอ กำหนดการแข่งขันเดือนสิงหาคมของทุกปี ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยหน่วยงานทางการศึกษาในมณฑลต่างๆของประเทศจีน ร่วมกับมหาวิทยาลัยแต่ละมณฑลหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพ เวทีที่สี่ การแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา International Mathematics and Science Olympiad for Primary School ไอ เอ็ม เอส โอ กำหนดการแข่งขันเดือนพฤศจิกายนของทุกปี โดยกระทรวงศึกษาธิการแห่งชาติของอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาโดยตลอด เวทีที่ห้า การแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกเอเชีย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น Asia Intercities Teenagers Mathematics Olympiad เอ ไอ ที เอ็ม โอ กำหนดจัดการแข่งขัน สอง ปีต่อครั้ง ในเดือนธันวาคม และประเทศเจ้าภาพจะหมุนเวียนตามความพร้อมของประเทศสมาชิก เวทีที่ หก การแข่งขันคณิตศาสตร์ระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา Wizard at Mathematics International Competition ดับเบิลยู ไอ แซด เอ็ม ไอ ซี กำหนดจัดการแข่งขัน สอง ปีต่อครั้ง ในเดือนพฤศจิกายน โดยกระทรวงศึกษาธิการอินเดีย ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาเมืองลัคเนา และ City Montessori School เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน นอกจากเวทีแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นเจ้าภาพหลักในการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันทางวิชาการข้างต้นแล้ว ยังมีเวทีแข่งขันวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาที่มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอวน ซึ่งมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นองค์ประธานมูลนิธิ เป็นเจ้าภาพหลักในการคัดเลือกผู้แทนนักเรียนไทยไปแข่งขันอีกสองเวที คือ เวทีที่หนึ่ง การแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น International Junior Science Olympiad ไอ เจ เอส โอ กำหนดการแข่งขันเดือนธันวาคมของทุกปี ประเทศเจ้าภาพจะหมุนเวียนตามความพร้อมของประเทศสมาชิก เวทีที่สอง การแข่งขันวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศระหว่างประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย International Earth Science Olympiad ไอ อี เอส โอ กำหนดการแข่งขันเดือนกันยายนของทุกปี ประเทศเจ้าภาพจะหมุนเวียนตามความพร้อมของประเทศสมาชิก จากเวทีแข่งขันทางวิชาการรวม แปด เวทีการแข่งขัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้กำหนดแนวทางการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนจากทุกสังกัดทั่วประเทศ ได้รับการพัฒนาความสามารถทางวิชาการอย่างทั่วถึง และมีรูปแบบการจัดการแข่งขันทางวิชาการดังนี้ รอบแรก การแข่งขันทางวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา กำหนดจัดกิจกรรมพร้อมกันณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตในเดือนมกราคมของทุกปี รอบสอง การแข่งขันทางวิชาการระดับประเทศ แบ่งเป็น สามสิบแปด ศูนย์สอบ กระจายทุกภาคเพื่อความสะดวกในการเดินทางของนักเรียน กำหนดจัดการแข่งขันในเดือนมีนาคมของทุกปี รอบสาม พัฒนาต่อยอดจัดค่ายวิชาการอบรมเข้มทางวิชาการ เพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้และคัดเลือกตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ กำหนดจัดกิจกรรมช่วงปิดภาคเรียนในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี จากการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นทุกปี สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนของครู อันส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาความสามารถและศักยภาพที่ก้าวไกลสู่เวทีโลก ก้าวแห่งประสบการณ์จากการแข่งขันทางวิชาการในเวทีระดับนานาชาติ ทำให้นักเรียนมีเป้าหมายและมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ปัจจุบัน มีนักเรียนในโครงการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ได้รับทุนไปศึกษาต่อณต่างประเทศ ในระดับปริญญาตรี จนถึงระดับปริญญาเอก จากทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ทุนของหน่วยงานทางราชการ ทุนของธนาคารแห่งประเทศไทย และทุนของหน่วยงานต่างๆจากภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไปศึกษาต่อในสาขาฟิสิกส์ สาขาคณิตศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาเคมี สาขาแพทยศาสตร์ และสาขาอื่นๆ เวทีแข่งขันทางวิชาการ จึงเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ได้มีโอกาสฉายแววแห่งความสามารถ เพื่อการเพิ่มพูนประสบการณ์ที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้นต่างจากในห้องเรียน และเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่สำคัญนอกเหนือจากรางวัลการแข่งขันนั่นคือ วิธีการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ผ่านกระบวนการฝึกฝนและพัฒนา อันเป็นประสบการณ์ตรง และเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าของผู้เรียน